เราเที่ยวป่ากันมา
อ่าฮะ
ใช้เตา Primus กันมาเป็นสิบปี
ครับ
ครับ ต้องบอกว่าเราเป็น
แฟนพันธุ์แท้เลยของ Primus
ใช่
นะครับ
ผมเนี่ยเที่ยวป่าก็ใช้เตา OmniFuel
อืม
บางทีมากับครอบครัวจะหุงข้าวก็ยังเอา OmniFuel มา
<laughs>
แต่ว่ามันทำได้ครับ แต่มันก็ต้องใช้เทคนิค แล้วมันก็ไม่ค่อยเหมาะกับการทำกับข้าวสักเท่าไหร่
อ่า
ผมก็อยากได้เตา Primus ที่จะใช้เวลามา camping มานานแล้ว
ใช่ จุดง่ายๆ ใช้แก๊สอะไรเงี้ยนะครับ
นะเรามาแคมป์แบบ หลายๆคนมากันเป็นกลุ่ม พาครอบครัวมากางเต็นท์สวยๆในที่สวยๆ
อืม
เราก็อยากได้เตาสวยๆ จาก
อืม
แบรนด์ที่เราเป็นแฟนพันธุ์แท้
ใช่เลยครับ
ได้ข่าวว่าตู้มีข่าวดีให้พี่
นี่ครับ ไม่ใช่กระเป๋าลอตเตอรี่ เป็น Primus Onja
ครับ เตาตัวนี้นะครับ ผมเห็นในแคตตาล็อกแล้วเนี่ย ก็หลงรักเลยตั้งแต่แรกนะครับ มันเป็นกระเป๋าสะพายมานะครับ จอดรถมาแคมป์หิ้วลงมาได้นะครับ เป็นดีไซน์ที่สวยงามมาก แหวกแนวดีไซน์ของเตาแคมป์คาร์นะครับ
อืม
ลองมาดูกันครับว่ามีอะไรที่น่าสนใจของ Onja เนี่ยมีกระเป๋าผ้ามาในตัวเสร็จนะครับ มีล็อกซึ่งเราก็สามารถจะปลดออกได้ ด้านบนนะครับ เป็นฝาปิดเป็นเขียงไม้โอ๊กใช่ไหมตู้
เขียงไม้โอ๊คครับ
เขียงไม้โอ๊กนะครับ ใช้เป็นเขียงได้ มันเป็นเตาแก๊สสองหัวที่มี
หัวใหญ่เบ้อเร่อเลย
หัวใหญ่เหมือนแก๊สที่บ้านนะครับทำกับข้าวหุงข้าว ทอดผัดแบบไทยๆนี่สบายมากนะครับ การดีไซน์เนี่ยล้ำเหลือมากนะครับ เห็นทรงนี้เราสามารถจะกางออกนะครับปึ๊บก็จะเป็นขากว้างตั้งลงได้ทันที ไม่ต้องถอดชิ้นโน้นชิ้นนี้เลย
อืม
จับกางออกมาได้เลยนะครับ ก็จะเป็นเตาแก๊สแยกสองหัว การใช้แก๊สก็เป็นแก๊สกระป๋องนะครับ
ครับ
ที่เราใช้กัน อาจจะเป็น
ได้ทุกขนาดเลย
ทุกขนาดนี้เป็นขนาดสองร้อยสี่ เอ่อ สี่ร้อยห้าสิบกรัม
ห้าสิบ ครับ
กระป๋องปกติที่เราใช้กันสูงประมาณขนาดนี้ก็คือสี่สองร้อยสามสิบ
สองร้อย สามสิบ
กรัม
อ่า
ก็ไขเข้าไปเลยครับ ง่ายๆ
มันก็เป็นแก๊สข้างละหัวเลยนะครับ
เป็นดีไซน์ที่ดีมาก ไม่ว่าจะใช้กระป๋องขนาดไหนนะครับ
อ่า
เราสามารถจะแพ็คเอากระป๋องแก๊สใส่เข้าไปในตัวมันระหว่างเดินทางได้เลย
อ่า
นะครับ ไม่ต้องเอาแก๊สแยกไป
วิธีการจุดแสนจะง่ายดายครับ ก็เปิดแก๊ส แล้วก็จุดเหมือนเตาทั่วไป ข้อดีอ่ะ คือหัวมันกว้าง มันทำให้ร้อนได้ แล้วมันก็หรี่ได้ เท่าที่ต้องการเลยนะครับง่ายๆ
แยกกัน นะครับ เพราะว่าเป็นแก๊สสองถังเตาสองเตา เราก็อาจจะหุงข้าวไปเตาหนึ่ง
อืม
ทำกับข้าวผัดไปต้มแกงจงแกงจืดแยกกันได้บนสองเตานะครับ นอกจากจะมีเตาสวยๆนะครับ คือ Onja ให้ใช้เข้ากับแคมป์เราแล้วเนี่ย
อืม
Primus ก็ยังทำเครื่องครัวที่จะมาเข้าชุดกัน สวยๆออกมาด้วยนะครับนี่
อืม
ชุดหม้อสเตนเลสของ Primus นะครับ อันนี้เป็นชุดหม้อคล้ายๆกับ ชุดหม้อเดินป่าที่ผมใช้อยู่เลยแต่เป็นสเตนเลส มีฝาข้างใน มีหม้ออีกหนึ่งชุดข้างในนะครับ เปิดฝามามีหม้ออีกหนึ่งชุดข้างในสังเกตดูรายละเอียดนะครับเป็นสเตนเลสทั้งหมด มีที่จับเป็นหนังเวลาที่มันร้อน เราก็ไม่โดนมือนะครับ มีตรา Primus ด้วยสำหรับแฟน Primus แฟนพันธุ์แท้ ชอบมากอันนี้ หม้อซ้อนหม้ออยู่ข้างในนะครับ ในชุดนี้ มีหม้อสองใบกระทะอีกหนึ่งใบด้วยเป็นสเตนเลสอย่างดี
อ่า
มีกระทะ แยกอันนี้น่าจะเป็นกระทะประมาณสิบนิ้วหรือมั้ง
แยกต่างหาก ครับ
นะครับ แล้วก็มีหม้อไซส์ใหญ่ อ่าอันนี้ เหมาะมาก สำหรับทำแกงต่างๆอันนี้เป็นหม้อไซส์ห้าลิตร นะครับไซส์ห้าลิตรอันนี้เป็นหม้อไซส์สามลิตร เครื่องครัวสวยๆเลยเข้ากับ Onja เข้ากับแคมป์เรา อันนี้เป็นอีกอันหนึ่งครับ
อืม
ซึ่งอันนี้บอกเลยว่า แม้กระทั่งผมเนี่ยที่ไม่ใช่คนชอบทำครัวมากนะ เห็นแล้วก็ยังอยากได้
อ่า
นะครับมันเรียกว่า prep set นะครับมาสวยงามมาก เข้ากับ Onja เป็นอย่างยิ่งนะครับก็คือเปิดออกมานะครับ จะเป็นกระเป๋าที่ใส่ อุปกรณ์เครื่องครัวสวยๆทำด้วยไม้คลาสสิกมาก นะครับ อ่าลองดูมี มีตะหลิวนะครับอันนี้ก็เป็นเหมือนส้อมใหญ่ๆที่ว่าผัด อันนี้เป็นที่ ขูดเนยแข็งสวยงามมากอย่างดี มีดมีมีดดีๆมาหนึ่งเล่มสำหรับทำครัว
อืม
ตรา Primus ช่างคิดมากครับ ซองเนี่ยเป็นแม่เหล็ก ดูดมีดไว้กับที่ด้วยอ่า อันนี้ prep set สวยงามมาก
สวยเก็บแผนพันธุ์แท้
แฟนพันธุ์แท้ Primus อย่างเรานะครับมีแคมป์สวยๆแล้ว มีชุดเตา แค้มปิ้งสวยๆชุด
อืม
เครื่องครัวสวยๆมาในชุดเดียวกัน
อืม
เข้ากันหมดเลยครับเนี่ยเต็นท์นอร์ดิส จากเดนมาร์ก เตาชุดเครื่องครัว จาก Primus สวีเดน จริงๆแล้ว ราคามันไม่ได้สูงเลยนะครับ
อ่า
ของดีที่ผมเชื่อว่า จะใช้ได้นานนับสิบปี
ใช่ครับ
ครับ OmniFuel ผมสิบสองปีแล้วยังใช้ได้ดีอยู่
อืม
เตาอย่าง Onja มาจาก Primus ชุดเครื่องครัวแบบนี้ ก็ใช้คุ้มแน่
ใช่นานๆมาทีนะครับ
ไม่ผมมาทีแล้วนานๆ
<laughs>
นะครับใช้คุ้มแน่เตาแล้วก็ชุดครัวของ Primus ครับ
นะฮะ